ฮัลโหลเทโจโจ้578 1234หลังจากที่เราไปขโมยเงินมาแล้วนะครับผมเราทำการสุ่มกล่องกันนะฮะดูว่ามีกล่องอะไรใหม่เข้ามาเป็นชุดใหม่ที่สวยมากๆสวยจัดจัดฮะนั่นคือชุดARCTIC_SCOUT เอ้ย สเกลพูดผิดเส้นทางชน ข้าคือผู้กำหนดต้องแบบนี้ครับผมเพิ่มเติมคือมีชุดเทคโนอยู่ข้างในนั้นด้วยนะฮะเป๊ะเลยครับผมเท่มากๆครับผมก็แต่ว่าผมได้ชุดเทคโนแล้วดิไม่เป็นไรครับผมงั้นเราขอข้ามนั้นเฮ้ย Primal Hunter คือชุดค่ายใหม่ครับผมก็สวยนะชุดค่ายใหม่เนี้ยแต่ว่าเราถ้าเกิดเราเติมซื้อก่อนเราก็จะได้ท่าเต้นท่าไฮไฟด้วยก็เดี๋ยวค่อยเติมแล้วกันถ้าเกิดเพชรเหลือนะแล้วก็มีราฟาเอลใช่ปะราฟาเอลก็ไม่ต้องแล้วนะก็เราขี้เกียจซื้อแล้วมาครับผมวันนี้เราจะมาทำการสุ่ม ชุด Diamond Royale ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนี้ครับผมกับเงินที่ขโมยมา 1,500 ครับผมแต่ว่าชุดนี้ผมบอกเลยว่าผมชอบมากตรงที่มันค่อนข้างจะแบบว่าเหมือนคนจริงนะครับผมเป็นแบบชุดนักบิน pilot ส่วนใหญ่เราจะเจอแบบชุดหุ่นยนต์ซะมากกว่าใช่ไหมแต่รอบนี้มันเป็นชุดที่คนธรรมดาใส่ได้ก็โอเคฮะมีหมวกปี๊บใหม่มีอะไรใหม่ด้วยครับผมแล้วก็มีแว่นตาอะไรงี้นะฮะเอ้ยรองเท้าอ๋อรองเท้าเทคโนครับผม ซึ่งที่ผมชอบที่สุดนะครับผมไม่ใช่ไอ้พวกชุดเทคโนหรอกผมชอบชุดใหม่ที่เข้ามาในDiamond Royale นี้มากครับผมซึ่งมันจะเป็นชุดลายสกอตนะครับผมชุดเทคโนนี้ผมได้ละ ขาดแต่กางเกงนะครับผม ท่าเต้นท่าเต้นก็ยังไม่ได้ว่ะเป็นท่า surf เอ้ยท่า wave มาดูกันซิว่ามีอะไรเพิ่มอีกบ้างครับผมนี่ ดูกางเกงก่อนกางเกงก็สวยนะครับผมดูชุดแต่ชุดอะผมชอบสุดเป็นเสื้อลายสกอตครับผมถึงมันจะเป็นรางวัลเล็กๆนะครับผมแต่ว่าผมชอบสุดครับผมเป็นชุดลายสกอตเนี้ยโอเคหวังว่าเราจะสุ่มครั้งนี้เราจะได้ชุดลายสกอตนี้นะครับผมคือแบบสวยมากปังมากเอาไปเลยเต็ม10ครับผม โดยรวมนี้ Diamond Royale ถือว่าโอเคครับผมก็มีอะไรใหม่ให้เราได้สุ่มเยอะครับผมมีของที่อยากได้เยอะเลยมาผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานั้นเรามาสุ่มกันเลยครับผมเริ่มด้วยบัตรฟรีอยู่18ใบเพราะงั้นเราจะสุ่มโดยใช้10ใบเลยฮะมาเริ่มด้วยรอบแรกบอกเลยว่าต้องมาแล้วผมจังหวะนี้ทองมาแน่นอนได้ม่วงมาได้อะไรครับผมได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างโอ้โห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  what the fuck what the fuck บอกเลยว่ารอบนี้ขยะสัสๆครับผมได้ของที่ได้หมดแล้วครับผมแล้วก็ของกากๆทั้งนั้นเลยนะถึงมันจะเป็นเพชรฟรีแต่ว่าไม่อยากใช้เพชรเลยครับผมมารอบ2 10อันเท่านั้นครับผมมา โชว์แน่นอนครับผมจังหวะนี้มาฮะ ชึบม่วงมาม่วงมาเอ้ยรองเท้านะครับผมรองเท้าเทคโน ได้อะไรอีกบ้างได้อะไรอีกบ้าง เอ้ยท่าเต้นโอเคผมได้ท่าเต้นใหม่มาก็ คุ้มอยู่อันนี้คุ้มอยู่ได้รองเท้ากับท่าเต้นมา ห่วยรอบนี้เราคงต้องใช้เพชรแล้วใช่ไหมล่ะครับผมไม่เป็นไรครับผมเพราะงั้นเรามาทำการสุ่มกันต่อเลยนะฮะว่าจะได้หรือเปล่าครับผมมา จังหวะนี้มาอีก10 อันฮะ มาฮะ มาฮะมาทองไม่ทองครับผมไอ้ยา ไอ้ยา แซด แซด แซดสัสอันนี้ขยะจริงครับผมแซดสัต มันเป็นการสุ่มแบบใช้เพชรที่ไร้ค่ามากๆเลยครับผมมาเอาไงดีวะบาร์บี้ใจถึงพึ่งได้สุ่มต่อเสียผมมาจังหวะนี้ยังไงครับผมมา โชว์ทองแน่นอนทองแน่นอนทองแน่นอนทองมาทองมาไอสัตว์ไม่ทองม่วงมา ไอ้ยาไอ้ยาชุดเทคโนเอ้ยไม่ใช่ชุดเทควันโด2อันติดน่ะ ไอสัตว์ได้ของซ้ำทั้งนั้นเลยไอ้เหี้ยแย่มากแย่แย่สุดและนะตอนนี้คือเลขนำโชคมัน50แล้วนะครับผมเราก็ยังสุ่มไม่ได้เลยครับผมเพราะงั้นเราจะทำไงดีวะเปลี่ยนชุดไหมไม่เปลี่ยนแล้ว รีดวงรีดวงเอาดวงไปสุ่มกันนี้ก่อนครับผมมา เราต้องเอาดวงไปทิ้งก่อนเพื่อจะเอาดวงใหม่เข้ามาครับผมได้รองเท้าบูทนะฮะ โอเคครับผมแล้วมาสุ่มต่อกันนะฮะมา10 อันเท่านั้น ทองมาทองมา yes ทองมา โอเค ได้แล้วครับผม โอเค บาร์บี้บอกแล้วต้องรีดวงก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมได้อยู่โอ้โหได้อันแรกเลยนะถ้าเกิดกูสุ่มอันเดียวเมื่อกี้กูได้แล้วเนี่ย โอ้สรุปเลยคือเราใช้ เลขนำโชคไปประมาณ50กว่าครับผมก็ถือว่าคุ้มอยู่คุ้มไหมจากเลขนำโชคประมาณ6ตอนนี้ใช้ไปแค่50นะฮะ ส่วนเพชรที่เราใช้ก็ประมาณ 1,800 1,900 คุ้มนะผมว่าโอเคเราไม่ใช้ถึงเกินหลัก 3,000 นะครับผมถามว่าคลิปนี้ได้ไหมได้ชุดสวยสวยไหมสวยครับผมแล้วก็คุ้มไหมก็คุ้มนะฮะมาดูกันซิว่าเราได้อะไรบ้างครับผมได้รู้สึกว่าได้ท่าเต้นใหม่มาด้วยใช่ไหม รู้สึกว่าจะเป็นท่าเต้นเซิร์ฟนะครับผมมา อันนี้นี่ครับผมสวยฮะโบกสะบัดครับ ยาวไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพระเอกของเราดีกว่าครับผมก็คือชุดอาร์ติกนะครับผมที่เราเพิ่งได้มาเมื่อกี้นะฮะ กางเกงผมยังรู้สึกว่ากางเกงกับเสื้อสกอตผมยังไม่ได้เลยน่ะใช่ไหม เฮ้ยอันนี้มีอันนึงว่ะเฮ้ยเปิดไปได้7 วันครับผมไอ้หยา บัตรแดง 1,700 ใบ ก็เยอะครับผมสุดยอดฮะแล้วก็เราจะมาแลกชุดอาร์ติกกันนะครับผมมา100 วันพันปีกว่าจะมีชุดธรรมดามาใส่กับเขาบ้างนะครับผมมา สวยนะมันดูไม่รกไม่อะไรมากครับผมผมชอบมากฮะใส่ไปฮะ โอเคเราได้ชุดแล้วแต่ผมยังไม่ได้เสื้อลายสก๊อตเลยนะเสียดายได้ยังวะ กูได้ยังวะ ไม่รู้ว่ะไม่ชัวร์ฮะ I don't know ไม่รู้ได้หรือยังนะครับผมมาดูซิ ไอ้หน้ากากพวกนี้ยังไม่ได้เลยนะไอ้พวกปี๊บพวกแบบแว่นตาอย่างเงี้ยครับผม เสียดายมากไม่ได้ฮะแล้วก็เอ้ยเนี่ยไม่ได้อะยังไม่ได้ชุดลายสก๊อตเลยนะ เซ็งสัส คือคลิปนี้เรากะจะมาเอาชุดลายสก๊อตครับผมแต่ว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมแต่ว่ารางวัลหลักเราได้แล้วก็ถือโอเคแหละเนี่ยเสียดายนะสวยนะผมชอบนะแม่งไม่ได้เฉยเลยไอ้บ้าเอ๋ย ก็เดี๋ยวรู้สึกว่าจะเหลือ 2,000 เพชรใช่ไหมเราไปดูอันนั้นไหมไปดูแบบสิทธิ์ขั้นสูงครับผมเพราะว่า มันราคาประมาณ1,000 เพชรและอย่างหนึ่งเป็นชุดแบบทรงแบบไพมอลเป็นทรงแบบอดีตการครับผมเป็นแบบนักล่าสัตว์คือชุดก็สวยครับผมไม่ดูไม่รกมากกระเป๋าก็สวยเป็นทรงนักล่าฮะกระเป๋าหมีน่ารักมากเดี๋ยวผมให้ดู มีคนโวยเรื่องชุดหุ่นยนต์เยอะตอนนี้ก็มันจะมีชุดแบบธรรมดาแล้วซึ่งผมชอบชุดผู้ชายนะชุดผู้ชายมันสวยผมเป็นแบบทรงโรบินฮูดอะไรเงี้ยฮะท่าเต้นก็เท่แต่ว่าไม่ปั่นเท่าไหร่ครับผมแต่ว่ามันสวยมันเน้นเท่ไว้ก่อนครับผมสำหรับซีซั่นนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมค่อยแปะ insert ให้ดูด้วยกันภายในคลิปว่าเป็นยังไงบ้างครับผมมาซื้อไปเลยครับผมไม่ต้องลังเลหาเลยท่าไฮไฟมาด้วยครับผม สำหรับการสุ่มคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยกันเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณพอสมควรแล้วเราได้ท่าเต้นมาแล้วได้แบบ ชุดมาแล้วแต่เราขาดแค่เสื้อลายสก๊อตที่เราอยากได้ที่สุดแล้วก็ไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้และอาร์ติกก็บ๊ายบายครับผมบาย